โอเค วันนี้นะคะเราจะเรียนบทใหม่บทที่สิบเอ็ดนะคะ ในหนังสือเรียนภาษาพาทีเหมือนเดิม วันนี้เราจะเรียนบทที่สิบเอ็ดเรื่องของเด็กดี เออ นักเรียนรู้จักคำว่าเด็กดีไหมคะ รู้จักไหมคะ
รู้จักครับ
รู้จักค่ะ
เออ เด็กดีคือเด็กแบบไหนคะ ลองบอกครูพิมพ์สิ
เด็กน้ำใจ
เด็ก ซื่อครับครู
แบ่งปัน
เออ เด็กดีคือคนที่อาจจะเชื่อฟังพ่อแม่หรือว่าอย่างตั้งใจเรียนนี่ถือว่าเด็กดีไหมคะ
พ่อแม่ เป็นเด็กดีครับครู
เออ ตั้งใจเรียนก็ถือว่าเป็นเด็กดีเหมือนกันนะคะ ซึ่งเด็กดีมีหลายแบบเลย เดี๋ยวเราค่อยมาดูกันในคาบต่อๆไปเนาะอ่ะวันนี้เราลองมาดูในเรื่องของคำศัพท์กันก่อน ก่อนที่เราจะเริ่มเรียนบทที่สิบเอ็ดนะคะ วันนี้เหมือนเดิมเราก็มาเรียนเรื่องของคำศัพท์คำนำเรื่องนะคะ ซึ่งจะเป็นคำศัพท์ที่อยู่ในเรื่องนั่นเองอ่ะ เราลองมาดูนะคะว่ามีอะไรกันบ้าง ก่อนที่เราจะไป ดูเรื่องของคำศัพท์มาดูที่หน้าปกกันก่อน ถ้าสำหรับใครนะคะที่จะไปอ่านทบทวน ก็สามารถไปอ่านได้ใน หนังสือเรียนภาษาพาทีหน้าที่บทที่สิบเอ็ดนี้นะคะอ่ะเรามาดู หนังสือเรียนนี้นักเรียนที่ว่าสถานในบทนี้นักเรียนที่ว่าสถานที่ของเขาคือที่ไหนคะ
โรงเรียนเรียน
เออโรงเรียน
โรงเรียน
เพราะว่ามีเด็กเยอะแยะหลายคนเลยใช่ไหมคะที่กำลังนั่งตั้งใจเรียนในห้องอย่างที่คุณบอกเมื่อกี้การตั้งใจเรียนก็ถือว่าเป็นหน้าที่ของเด็กดีเหมือนกันเออเพราะว่าในวัยของพวกเราสิ่งที่เราสามารถทำได้ดีที่สุดก็คือตั้งใจเรียนเพื่อที่จะได้ เป็นอนาคตของชาติต่อๆไปแล้วก็นำความรู้ที่ได้เรียนมาไปประกอบอาชีพหรือว่านำไปต่อยอดในชีวิตของเรานะคะสำหรับใครนะคะที่ใฝ่ฝันอยากจะโตขึ้นเป็นอะไร ก็ต้องตั้งใจเรียนเยอะๆอย่างเช่นจะเป็นหมอเราก็ต้องตั้งใจเรียนในหลายๆวิชาเพราะว่าการจะเป็นหมอนะก็คือต้องรักษาอาชีพรักษาคนไข้แล้วก็รักษาชีวิตของคนนั่นเองถ้าหากเราไม่ตั้งใจเรียนเราไปเป็นหมอ คนไข้ก็อาจจะต้องมาเสียชีวิตกับเราเออสำหรับใครอยากจะเป็นครูถ้าหากไม่ตั้งใจเรียนเราก็จะไม่สามารถนำความรู้ที่เรามีเนี่ยไปสอนกับเด็กๆได้ใช่ไหมคะ เยอะแยะเลยตำรวจทหารทุกอย่างเนี่ยต้องใช้ความรู้ทั้งหมดเลยอ่ะ วันนี้เราลองมาดูนะคะนี่เป็นเรื่องของเด็กดีเนาะเดี๋ยวเราค่อยดูในเรื่องของเนื้อเรื่องกันในคาบต่อไป อ่ะวันนี้เรามาดูนะคะว่าคำศัพท์คำนำเรื่องในเรื่องนี้มีอะไรกันบ้างซึ่งในเรื่องนี้นะคะมีคำศัพท์คำนำเรื่องทั้งหมดอยู่สองหน้ากระดาษเออเยอะไหมคะ เยอะไหมคะไม่เยอะเลยใช่ไหมเอออ่ะเรามาอ่านพร้อมกันนะ เดี๋ยวครูพิมพ์จะให้นักเรียนได้สอบอ่านด้วยในบทนี้นะคะครูพิมพ์จะหาคำศัพท์ทั้งหมดอยู่สิบคำเหมือนเดิมเลยแล้วก็ให้นักเรียนให้เด็กๆเนี่ยอัดคลิปตัวเองอ่านคำศัพท์มาให้ครูพิมพ์นะคะเดี๋ยวครูพิมพ์จะบอกนะว่าคำศัพท์มีอะไรกันบ้าง อ่ะเราลองมาดูนะคะ ว่ามีอะไรบ้างอ่านตามครูพิมพ์เนาะ รู้จักคำนำเรื่อง ในรูปภาพแรกนะคะ ดูไปทีละรูปเนาะ เพราะว่าทุกคนฟังเสียงนะคะว่าการออกเสียงมันแบบไหน แล้วก็จำสำหรับใครที่อ่านยังไม่ได้นะคะ ก็ ลองดูตามครูพิมพ์ไปก่อน แล้วก็ค่อยไปไปสะกดอ่านอีกรอบหนึ่งในหนังสือเนาะ อ่ะ รูปภาพแรกนะคะ ตึก น้อง เลี้ยว หล่น ไม้ค้ำ ทางซ้าย ทางขวา
ทางขวา
พยุง
อาชีพ
อาช
อาชีีพ
พ
อ่ะตอนนี้ขออนุญาตปิดไมค์ก่อนนะคะ เดี๋ยวให้อ่านตอนให้ให้อ่านแบบปิดไมค์เนาะ ร่มรื่น หกล้ม อ่ะ อันนี้ในหน้าหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสองนะคะ มีคำศัพท์แค่นี้เองเยอะไหมคะ ไม่เยอะเลยอ่ะเรามาดูคำศัพท์หน้าต่อไป คำศัพท์หน้าต่อไป หน้าหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสามมีคำว่า สมบัติ กระเป๋าสตางค์ ในกรอบนะคะ นอก เพิ่ง ครบ ภาวะ บำรุง อภัย สงบ การบ้าน ชีวิต เดือดร้อน ชุมชน ตนเอง ส่วนรวม เป็นห่วง เต็มแรง รัก
เต็มแรง
ใคร่ หน้าที่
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 ทัศนียาปิดไมค์ก่อนลูก ซื่อสัตย์ อนุญาต กตัญญู สุจริต สามัคคี แบบฝึกหัด ประเทศชาติ อ่ะ นี่คือคำศัพท์ที่จะอยู่ในบทที่ สิบเอ็ด เรื่องของเด็กดีนะคะ มีคำศัพท์แค่สองหน้ากระดาษเอง แต่คำศัพท์พวกนี้จะเป็นคำศัพท์ส่วนมากจะเป็นคำศัพท์ที่สองพยางค์ขึ้นไปนะคะ อ่ะ เรามาดูด้วยกันสิ ว่ามีคำว่าอะไรกันบ้าง นักเรียนรู้จักคำศัพท์อะไรกันมากน้อยแค่ไหน รู้จักคำว่าไม้ค้ำนี่ไหมคะ รู้จักไหมเอ่ย อ่ะ ให้เปิดไมค์ได้
ไม่รู้จัก
อ่ะรู้ รู้จักไม้ค้ำไหม
รู้จักค่ะ
เออเห็นไหมคะ
รู้จักค่ะ
ไม้ค้ำก็คืออันนี้นี่เอง
หนูรู้จักไม่เคยเห็นมา
รู้จักค่ะ
ก็
ก่อนเลย
ใช
คือ
แต่
่
ส่วนมากอ่ะฟังครูพิมพ์หน่อย
หนูเคยเห็นตั้งนานแล้ว
หนูเคยเห็นแต่ใน
ไม้ค้ำนะคะ
หนูเคยเห็นค่ะ
นักเรียนรู้ไหม อ่ะ ฟังครูพิมพ์แป๊บนึง ไม้ค้ำทางภาคเหนือของเราหรือว่าทางจังหวัดเชียงใหม่ของเราเนี่ยมีประเพณีด้วยเออเดี๋ยวเราจะมาฟัง
เป็น
ไม้ค้ำก็คือเป็นไม้ที่เอาไปค้ำต้นไม้ใหญ่ๆ
ได้แค่เพื่อน ชอบเราไหมเป็นได้แค่เพื่อน
เขามีความเชื่อคนภาคเหนือหรือว่าคนทางเชียงใหม่ของเราเนี่ยมีความเชื่อที่ว่าที่เราเอาไม้เนี่ยไปค้ำต้นไม้ใหญ่เป็นการทำให้ชีวิตเราเนี่ยดีขึ้นเหมือนมีสิ่งอะไรมาหนุนนำชีวิตของเราให้ดีขึ้นนั่นเองประเพณีประเพณีนี้นะคะมีความชื่อเสียงโด่งดังมากในช่วงของสงกรานต์หรือว่าวันปีใหม่เมืองนั่นเองสังเกตได้ก็คือจะมีการแห่ไม้ค้ำเห็นไหมคะที่แต่ละหมู่บ้านจะมีการตกแต่งไม้ค้ำของแต่ละหมู่บ้านแล้วก็มีการแห่ต่างๆไปที่วัดเพื่อจะเอานำไม้ชนิดนี้หรือว่าไม้ค้ำเนี่ยไปค้ำต้นไม้ใหญ่เพื่อที่จะได้เป็นการความเชื่อว่าให้หนุนนำชีวิตของเรานั่นเองอันนี้คือเรื่องของไม้ค้ำเนาะอ่ะต่อไปอาชีพรู้จักคำว่าอาชีพไหมคะรู้จักไหม
รู้จักค่ะรู้จักค่ะ
อ่ะไหนใครโตขึ้นอยากเป็นหมอบ้างลองยกมือให้ครูพิมพ์ดูซิใครอยากเป็นหมอมีไหม
ค่ะมันเป็นอาชีพ อาชีพจุด สุจริตค่ะ
อ่ะ
เช่น
โอ้โห
ไม่อยากเป็น
มีสองสามคนไหนใครอยากเป็นครูบ้าง
ตำรวจ หนูด้วย หนู
ใครอยากเป็นครูอ่ะอยากเป็นครูอะไรกันบ้างคะ
มีอาชีพของหนูอยู่ภาษาไทย
เป็นครูภาษาจีน
หนู ค่ะ
อยากเป็นครูอะไร
ภาษาก็อยากเป็น
เป็นอะไร
อาจารย์เป็น
ใครอยากเป็นครูภาษาอังกฤษยกมือขึ้นเออมีด้วยมีชาบูใช่ไหมคะใครอยากเป็นครูภาษาไทยอย่างครูพิมพ์ไหม
หนู
นะเออมี
ผม
ใครอยากเป็นครูภาษาจีนอย่างครูอิงพรบ้าง
โอ้
มีไหมใครชอบเรียนภาษาจีนไหม
อ่านยาก
อ่ะใครอยากเป็นครูคณิตศาสตร์มีไหมคะชอบตัวเลข
ผม
โอ้โหนิ่งเลยเออมีด้วยอ่ะใครอยากเป็นใครชอบวาดรูปอยากเป็นครูศิลปะ
หนูค่ะ
เฮ้ยมีด้วยอ่ะอีกอันนึงครูอีกอันนึงครูดนตรีล่ะเป็นครูดนตรีอารมณ์ดีอย่างครูก๊อตเอาไหมนะเออมีด้วยอ่ะ
ครูมาไม่ได้ มันไม่ได้
โอเค อาชีพต่อไปเอาอาชีพหลักๆเนาะใครอยากเป็นอ่าพยาบาลมีไหมพยาบาลพยาบาลก็ต้องอยู่กับคุณหมอใช่ไหมคะแต่ต้องห้ามเป็นคนกลัวเลือดใช่ไหมเอออ่ะใครอยากเป็นตำรวจมีไหมในห้องนี้มีใครอยากเป็นตำรวจไหม
ยอ ไม่มี อยากเป็นหมอ เออ
ไม่มีสายหัวไม่มี
ไม่รู้อ่ะ
อยากเป็นทหารมีไหมคะ
หนูอยากเป็น
เอ ออ่ะโอเคมีเยอะเลยนักเรียนรู้ไหมว่า
อยากเป็นทหารบ้าง ผมอยากเป็นทหาร ผมอยากเป็นทหาร
อาชีพเนี่ยมีหลากหลายอาชีพมากเลยอย่างเช่นที่ครูพิมพ์ยกตัวอย่างมาเมื่อกี้ก็คืออย่างเช่นตำรวจคุณครูแล้วก็ทหารอะไรพวกนี้ก็คือเป็นอาชีพข้าราชการนักเรียนรู้จักข้าราชการไหมคะ
ผมอยากเป็นทหาร
เออข้าราชการนี่
รู้จักค่ะ
มีความแบบว่ามีข้อดีอย่างหนึ่งก็คือถ้าเราเป็นข้าราชการก็คือพ่อแม่เราจะสบายเพราะว่าจะได้รับสิทธิ์ในการรักษาพยาบาลในหลายๆที่นะมีการเบิกจ่ายได้อะไรแบบนี้นั่นเองเพราะฉะนั้นหลายๆคนเห็นไหมคะว่าโตขึ้นใฝ่ฝันอยากเป็นข้าราชการเพราะว่ามันจะไม่ได้มีข้อดีแล้วก็สามารถมีเงินเดือนที่มั่นคงและมีอาชีพที่มั่นคงได้แต่ไม่ใช่ว่าอาชีพราชการเป็นอาชีพที่แบบว่า
รู้จัก แม่หนูเป็น
ประสบผลสำเร็จในชีวิตซึ่งหลายๆอาชีพก็ทำให้แบบว่าประสบผลสำเร็จในชีวิตได้เหมือนกันไม่ว่าจะเป็นนักธุรกิจการประกอบธุรกิจของตัวเองการเป็นนายของตัวเองอันนี้ก็สามารถทำให้แบบว่าเราน่ะ เออเราน่ะทำให้แบบเรามีเงินใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นทุกอย่างถ้าเรานักเรียนโตขึ้นมานักเรียนจะจะต้องได้ทำเนี่ยครูพิมพ์เนี้ยตอนแรกก็ยังคิดเลยว่าไม่อยากโตเลยอยากจะเป็นเด็กแบบนี้ไปเรื่อยๆเพราะว่าจะได้ไม่ต้องเหนื่อยใช่ไหมคะแต่พอเวลาผ่านไปเราต้องโตไหมคะทุกคน
โตค่ะตะโต
เออโตถ้าเราโตเราก็ต้องทำงาน
โต
ทำงานหาเงินเงินที่ได้มาก็ต้องเก็บแล้วก็นำไปเลี้ยงพ่อแม่ในอนาคตได้ด้วยใช่ไหมคะเพราะว่าตอนเราเป็นเด็กพ่อแม่ก็เลี้ยงเราตอนเราโตมาเราก็ต้องไปเลี้ยงพ่อแม่บ้างแล้วก็แบ่งปันให้กับพ่อแม่บ้างใช่ไหมคะดูแลพ่อแม่เนาะอ่ะแล้วเรามาดูต่อไป ในหน้านี้ รู้จักสมบัติไหมคะ รู้จักสมบัติไหมคะ
รู้จักค่ะตัวตา
รู้จักค่ะ
เออเคยได้ยินเรื่องนักเรียนจะชอบมากเลยเออเรื่องผีรู้จักผีที่เฝ้าสมบัติไหม
วันรู้จักสมบัติ ไม่รู้จัก
ฮะ ไม่รู้จักอ่ะเดี๋ยวจะเล่าเรื่องให้ฟังฟังดีก่อน
รู้จัก รู้จักค่ะ
คำว่าสมบัติสมบัติก็คือ
ตัวมันเป็นยังไงหนูกลัวผี
เอาเดี๋ยวจะมีเรื่องเล่าให้ฟังด้วยเขาบอกว่าสมบัติคือทรัพย์สินที่เราสะสมใช่ไหมคะเขาบอกว่าเนี่ยถ้าหากเรา
หนูอยากฟัง
มีสมบัติเล็กๆน้อยๆน่ะอย่างเช่นเงินเนี่ยก็ถือว่าเป็นสมบัติอย่างหนึ่งละการที่เราทำงานมาได้หรือว่าการหามาได้เนี่ยเราก็ต้องแบ่งเก็บไว้เพราะว่าน่ะสามารถนำไปเก็บหรือว่านำไว้ใช้ในยามจำเป็นได้อย่างเช่นสมบัตินะที่ครูพิมพ์จะเล่าให้ฟัง
ค่ะ
สมบัติเนี่ยเขาบอกว่าในสมัยก่อนอยุธยาเนี่ยสมัยอยุธยานู่นละหลายร้อยล้านหลายร้อยปีไม่ได้ร้อยร้อยล้านนะหลายร้อยปีเออ
ไม่ใช่ร้อยล้านหรอกครู
อยุธยามีสมบัติเยอะมากๆแต่ถ้าหากเขาจะแบบว่าจะต้องสละสมบัติอันเยอะๆน่ะ
ใช่ใช่ใช่
จะต้องมีผีในการเฝ้าสมบัติก็คือเหมือนคนที่มีจิตใจที่รักรักษาหรือว่าจะแบบดูแลสมบัติเนี้ยไปนานๆซึ่งเขาเรียกผีชนิดนี้หรือว่าเทพชนิดเนี้ยไม่ใช่ว่าเรียกผีเป็นเหมือนเทพ หรือว่าเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์อะที่คอยดูแลสมบัติเรียกว่าปู่โสมเฝ้าทรัพย์เออใครอยากเป็นปู่โสมเฝ้าทรัพย์ไหมก็คือไม่ได้ไปเกิดเลยก็คือต้องเฝ้าสมบัติก็จะมีเหมือนหนังในหลายๆเรื่องถ้าสมมุติว่าหนังในหลายๆเรื่อง
ไม่เอาว่าหนูอยากดู
ถ้าหากเห็นไหมคะถ้าคนชั่วมาขุดทรัพย์สมบัติไปเออก็จะมีการไปตามทวงสมบัติมาคืนซึ่งเรื่องนี้มันก็เป็นเรื่องที่ต้องใช้วิจารณญาณในการฟังเพราะว่าบางทีอาจจะมีทั้งคนที่คิดว่าเป็นเรื่องจริงหรือว่าไม่เป็นเรื่องจริงก็มีใช่ไหมคะอ่ะประมาณนี้เราสั้นๆก็พอต่อไปเรื่องของกระเป๋าตังค์รู้จักกระเป๋าสตางค์ไหมคะ
รู้จักรู้จัก
เอ อนักเรียนทุกคนมี
ว่าหนูมี
กระเป๋าสตางค์เป็นสมบัติไหมคะทุกคนคิดว่าเป็นสมบัติไหม
เป็นเป็น
เป็นเพราะว่าเราเอาไว้ใส่เงินใช่ไหมคะเออ
เป็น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 
เห็นหลายคนเลยเวลาถ้าเปิดเรียนมาชอบนำกระเป๋าสตางค์ไปลืมไว้ที่นั่นที่นี่ถือว่าเป็นสมบัติส่วนตัวใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นเราจะต้องดูแลแล้วก็รักษามันให้ดีใช่ไหมคะ
หนูไม่ลืม
อย่าไปลืมที่ไหนเวลาใช้เสร็จปุ๊บก็เก็บไว้ในกระเป๋าของตัวเองแล้วก็ดูแลมันให้ดีๆอ่ะต่อไปคำต่อไปคำว่า คำว่าอนุญาตเอออนุญาตเขียนมีสระอิไหมคะทุกคน มีไหมคะ
ไม่มีค่ะ
ไม่มี
ค่ะ
อนุญาตที่ถูกต้องจะต้องไม่มีสระอินะคะแต่ทุกคนมักจะเขียนอนุญาตเป็นแบบนี้
อ โนอุนุยออาตอญา
มีตอเต่าสระอิด้วยถ้าเขียนแบบนี้มา
โอ้หนูไม่หนูไม่เขียนหนู
ผิดทันทีนะคะเพราะว่าอนุญาตไม่มีสระอินะคะถ้าใส่สระอิตรงนี้มาถือว่าผิดถ้าญาติตัวนี้จะใช้สำหรับญาติพี่น้องหรือว่าคนในครอบครัวของเรานั่นเองถ้าญาติที่แบบว่าขออนุญาตไปด้านนอกขอขออะไรพวกนั้นจะต้องใช้ไม่มีสระอินะคะต่อไปคำว่ากตัญญูรู้จักคำว่ากตัญญูไหมคะ
อืม
รู้จัก
เออกตัญญูก็คือการรู้คุณคนนั่นเองอาจจะเป็นถ้าอย่างนักเรียนตอนนี้ก็คือต้องกตัญญูต่อพ่อแม่เช่นช่วยเหลือพ่อแม่ต่างๆอะไรแบบนี้ต่อไปคำว่าสุจริตรู้จักคำว่าสุจริตไหมคะ
รู้จักค่ะ
รู้จักไหมคะ
จะ รู้จัก
เออรู้จักเออสุจริตแปลว่าอะไรรู้จักกัน คือการอะไรคะ ที่ครูพิมพ์บอกเมื่อวานก็คือความอะไร ความซื่อสัตย์ใช่ไหมคะสุจริตก็คือเกี่ยวกับของการเรื่องของการทำงานหรือว่าการปฏิบัติตนนั่นเองอย่างเช่นสุจริตอย่างเช่นเราทำงานที่สุจริต
เออใช่ใช่รู้ไหมอันนี้คือตัวของพี่นะ
ถ้าอย่างถ้าอย่างครูพิมพ์ทำงานเป็นขโมยเงี้ยสุจริตไหมคะ
ไม่
ไม่เออสุจริตก็คือการทำงานที่เป็นผลดีแก่แก่ทั้งตัวเองและแก่แก่คนอื่นใช่ไหมคะอย่างเช่นเป็นครูอันนี้ก็ถือว่าสุจริตเป็นในเป็นพ่อค้าแม่ค้าเนี่ยก็ต้องค้าขายอย่างสุจริตก็คือตรงไปตรงมานั่นเองไอ้อันนึง คำว่า
อยู่ช่อง
สามัคคีรู้จักคำว่าสามัคคีไหมคะ
มันดู
ต้น
สามัคคีคืออะไรคะ ลองยกตัวอย่างกีฬาที่มีความสามัคคีให้ครูพิมพ์สิ
อยากซื้อหอม
กีฬาอะไรที่ต้องใช้ความสามัคคี
เออ
ลองช่วยกันบอกครูพิมพ์สิ
ฟุตบอล
อ่าฟุตบอลก็ใช่อ่ะลองคิดดูความสามัคคีก็คือการทำทุกอย่างเนี่ยให้เป็นหมู่คณะหรือว่าไปในทิศทางเดียวกันนั่นเอง อย่างเช่นเล่นฟุตบอล ถ้าสมมุติว่าเราเล่นฟุตบอลในสนามทั้งหมดอยู่สิบสองคน แล้วเราน่ะไม่มีความสามัคคีกับเพื่อนทะเลาะกับเพื่อนเลย เรานักเรียนคิดว่าเกมฟุตบอลนี้เราจะชนะไหมคะ
ไม่
ไม่ชนะแน่นอน เพราะว่าคนในสนามมีตั้งสิบสองฝั่งละสิบสอง สิบสองใช่ไหม ถ้าเราเล่นคนเดียวอย่างเงี้ย ทุกคนก็ต้องมาลุมที่เราใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเราต้องมีการจัดระบบระเบียบ อาจจะส่งไปหาคนนั้นทีคนนี้ที อันเนี้ยก็ถือว่ามีความสามัคคี มีกีฬาอันนึงที่เห็นได้ชัดเลยในเรื่องของความสามัคคีก็คือชักเขย่อ ถ้าสมมุติเราไม่ช่วยกันออกแรงรู้จักไหมคะชักเขย่อ ก็คือมีคนอ่ะตอนนี้เป็นคนของครูพิมพ์นะ
รู้จักค่ะ
<laughs> อันนี้ก็คนนะคะ เออ ชักเชือก นี้ ถ้าสมมติ อ่ะ อันนี้ก็คน คน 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 นี่ก็คน มีคนหนึ่งที่ไม่ออกแรง อ่า มีฝั่งละห้าคน มีคนหนึ่งที่ไม่ออกแรง จะชนะไหมคะ ฝั่งนั้น
ไม
ไม่ชนะเออ
่ชนะ
ต้องต่างฝ่ายต่างช่วยกันชักใช่ไหมคะ ช่วยกันดึง แล้วก็จะได้รับชัยชนะมานั่นเอง อ่ะ อีกอันนึง ซื่อสัตย์ รู้จักคำว่าซื่อสัตย์ไหมคะ
คุณ
เออ ซื่อสัตย์ก็คล้ายๆสุจริตเลยก็คือความตรงไปตรงมา เห็นไหมคะคำว่าสัตย์มีตัวอะไรกาลันคะ
คุณ
ยออะไรกาลัน ยอยักษ์กาลัน อ่ะ นักเรียนดู ซื่อสัตย์ ถ้าหากเราเขียนเป็นยอยักษ์กาลัน แปลว่าการตรงไปตรงมา ถ้าสมมุติครูพิมพ์เปลี่ยน นักเรียนอย่างนักเรียนชอบเขียนผิดกัน ซื่อสัตย์ ใส่วอแหวนกาลันมา จะเป็นสัตว์อะไรคะ
สัตว์เลี้ยง
เออ เออสัตว์เลี้ยงหรือว่าสัตว์ป่าเลยทันที
สัตว์เลี้ยงค่ะ
เพราะฉะนั้นเห็นไหมคะ ถ้าเขียนผิดตัวเดียวความหมายก็เปลี่ยนเลยเห็นไหมคะ จากการที่แบบเป็นแปลตรงไปตรงมา เออ ถ้าใส่สัตว์ตัวนี้ไปก็คือ สัตว์ที่เป็นคนซื่อๆตรงไปตรงมาอะไรแบบนี้เห็นไหม ความหมายเปลี่ยนเลย เออ ประมาณนี้ อันนี้คือคำศัพท์ในเรื่องของบทที่สิบเอ็ดเรื่องเด็กดีนะคะ อ่ะ ครูพิมพ์บอกก่อน ในวันพรุ่งนี้นะคะ บอกก่อนนะทุกคนฟังครูพิมพ์นะคะ ปิดไมค์แป๊บนึง เดี๋ยวจะรบกวน ตอนนี้มีคนดูห้าสิบหกคน อ่ะ ครูพิมพ์ขอสั่งงานหน่อย เนื่องจากครูพิมพ์สั่งเคยสอบสอบใครให้เคยให้นักเรียนสอบอ่านมาหนึ่งรอบละ แล้วก็ยังมีคนสอบอ่านกับครูพิมพ์ยังไม่ครบ วันนี้ห้าสิบหกคนจะต้องมีคนสอบอ่านกับครูพิมพ์เกินครึ่งแน่นอน อ่ะ ครูพิมพ์วันพรุ่งนี้จะไม่มีการสอนการเรียนการสอนซูมแต่จะให้นักเรียนอัดคลิปวิดีโออ่านคำศัพท์มาซึ่งคำศัพท์ของครูพิมพ์มีทั้งหมดสิบคำเหมือนวันนั้นเลยก็ให้นักเรียนอ่านโดยคำศัพท์ของครูพิมพ์เนี่ยอ่ะเดี๋ยวให้ดูก่อนว่าเป็นคำศัพท์อะไร โดยคำศัพท์ของครูพิมพ์เนี่ย ก็คือให้นักเรียนไปฝึกอ่านนะคะวันพรุ่งนี้ในคาบภาษาไทยให้นักเรียนส่งคลิปวิดีโอมาให้กับครูพิมพ์ใครที่อัดแล้วนะส่งคลิปวิดีโอมาให้กับครูพิมพ์แล้วครูพิมพ์จะตรวจของของทีละคนให้โอเคไหมคะเดี๋ยววันพรุ่งนี้ไม่มีเรียนซูมเนาะจะเป็นอัดคลิปวิดีโอนี่แทน โอเคสอบอ่าน การให้คะแนนของครูพิมพ์ก็คือ มีทั้งหมดอยู่สิบคำ จะฟังเกี่ยวกับการอ่านออกเสียงนักเรียนชัดเจนหรือเปล่าสองจะดูว่านักเรียนเนี่ยอ่านถูกต้องตามอักขระภาษาไทยหรือเปล่าอย่างเช่นตัวรอเรือ
ครูพิวสวัสดีค่ะ
ไม่มีการลั่นลิ้นอันนี้ก็ขอหักนิดนึงอย่างเช่นลอลิงลั่นลิ้นมาก็ขอหักนิดนึงคำควบกล้ำ ตัวหอนำอะไรแบบนี้ก็มาดูซึ่งครูพิมพ์ ก็จะดูตามการอ่านของนักเรียนโดยวิธีการอ่านจะให้ทุกคนแนะนำตัวเองก่อนแล้วก็ตามด้วยชื่อชั้นเลขที่นะคะแล้วก็วันนี้หนูจะมาอ่านบทที่สิบเอ็ดเรื่องอะไรแล้วก็มีคำศัพท์ว่าอะไรก็อ่านมาเรื่อยๆจนจบครบทั้งสิบคำโอเคไหมคะ ยากไหมคะ เออ ยากไหมเอ่ย
ค่ะค่ะ
คุณครู
คะ
ร่มรื่น
ดูได้ไหมคะ
อะไรนะคะ
ดูได้ไหมคะ
จะส่งในไลน์กลุ่มใช่ไหมคะ
ดูได้ค่ะให้ดูได้นะทุกคนให้ดูได้ไม่ใช่ว่า บอกให้ดูนะให้ดูได้เออให้ดูได้อ่านตามนี้เลย
ไม่
อย่างเช่นสมบัตินักเรียนอ่านสมบัติอย่างเงี้ยอันนี้ก็ผิดเออต้องอ่านดีๆอ่ะเราลองมาดูซิว่ามีคำศัพท์ว่าอะไรบ้างนักเรียนลองดูตามครูพิมพ์ก่อนนะคะ
มีกระเป๋า คุณครูคะ คะ
คำศัพท์คำที่หนึ่งมีคำว่าสมบัติ
สมบัติทางซ้ายทางขวาลื่นลง
คำศัพท์คำที่สอง ทางซ้าย
ร่ม ซื่อสัตย์
เออ
ซ้าย รีบอนุญาตกตัญญูสา
คำศัพท์ที่สาม ทางขวา
มีกระเป๋าสตางค์
คำศัพท์ที่สี่ร่มรื่นคำศัพท์ที่ห้า
ร่ม
ซื่อสัตย์ คำศัพท์ที่หกสุจริต
ซื่อสัตย์
คำศัพท์ที่เจ็ด
สุจริต
อนุญาตคำศัพท์ที่แปดกตัญญูคำที่เก้าสามัคคี
อะ ยัง ตัญญู ตะ
คำที่สิบ กระเป๋าสตางค์เออมีเยอะไหมคะเยอะไหมคะเนี่ย
กะ เยอะ
สิบคำเยอะไหมคะเยอะอยู่เหรอตอนแรกครูพิมพ์ใส่ยี่สิบคำเลยนะ ครูพิมพ์ตัดออกแล้วเนี่ยเหลือสิบคำโอเคอ่ะวันพรุ่งนี้ให้อัดคลิปส่งมาให้ครูพิมพ์นะคะซึ่งครูพิมพ์จะทยอยตรวจให้เพราะว่าคลิปวิดีโอเนี่ยบางคนส่งมาแล้วก็
โอ้โหเนาะ
ครูพิมพ์เปิดช้ามันก็จะแบบว่า
ครูพิมพ์ขา
หมดอายุไฟล์หมดอายุนั่นเองแต่ที่ที่ใครส่งมาก่อนหน้านี้ครูพิมพ์ตรวจให้ทุกคนแล้วนะคะ
คุณครูขา
ค่ะ อะไรนะคะ
คุณครูพิมพ์
คะ
ถ้าหนูอ่านไม่ได้ค่อยๆอ่านก่อนได้ไหมคะ
อะไรนะคะ